และในวันนี้นะผมพี่ก็จะมาล่าค่าหัวโดยใช้คอมโบ Midnight Blade กับผลเยตินั่นเองนะครับผมเรามาดูกันว่ามันจะรอดหรือว่าจะร่วงกันแน่นะครับผมมาก่อนไปดูนี่เดี๋ยวพี่ให้ดู stat ก่อนนะครับผมอ่า stat พี่จะอัพเป็นสายผลนะครับผมอ่าจะได้แรงๆนั่นเองนะส่วนของแต่งเนี่ยครับผมเราจะใช้เป็น Dino Hood นะความสามารถก็จะประมาณนี้เลยนั่นเองนะถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับผม Barber Shop บริการเติมครบวงจร พร้อมทั้งรับกด game pass และผลปีศาจถาวร มาพร้อมกับไก่ตันสุดตึง ทั้ง Blox Fruits และ King Legacy ยังไม่หมด ไอ ดี ไก่เงินไก่เบ็ด map Fisch เขาก็มี ประหยัดรวดเร็วทันใจ ลองแวะดูได้ที่ปักหมุดคอมเมนต์เลย ก่อนจะไปล่าค่าหัวเนี่ยครับผมอ่าโรงงานก็เกิดแล้วนี่ไงเป็นไงล่ะนะมารอตีโรงงานก่อนเลยแล้วกันนะครับผมปราบเขาให้มาเข้ามาดิเข้ามาดิแน่จริงแน่จริงก็เข้ามาดิเจอหน่อยเป็นไงอืมอืมนี่ไงสแปมยับสแปมยับนี่ เอ็ม วัน เฉยๆก็แตกอ่ะเนี่ย เปิดเผาโชว์ไปดึงดอกครับผมนี่เป็นไงล่ะเข้ามาแตกหมดนะพี่จะบอกให้อุ้ยได้ค่าหัวฟรีด้วยเอาเรื่องจัดเอาเปล่าเอาเปล่าเบคอนอ้าวได้ผลแสง <laughs> กูได้น้องเสียใจด้วยนะ ไปกันต่อสวัสดีครับผมเฮ้ยไอ้หมอนี่ใครดิอยากลองดีเหรอฮะอยากลองดีเหรออ้าไม่โดนสมน่ะ ปาดครับผมอ้าวกูปาดไม่โดน นี่ไงรวบ X ก่อนครับผมจังวันนี้ตามด้วย แซด เอ็กซ์ ซี จับด้วย skill F แล้วก็ตามด้วยแตกเลยยังไม่สุดคอมโบเลยแตกก่อน ไปกันต่อครับผมเฮ้ยสวัสดีครับผมอ่าเราจะเปิดด้วย Midnight Blade ก่อนก็ได้นะหรือจะเปิดด้วยหมัด God ก่อนก็ได้ครับผมอ่าแล้วแต่ถนัดนะส่วนตัวพี่นะผมเปิดได้หมดนั่นเองนะนี่ไงเปิดไม่โดนโอ้โหอะไรนี่ไง แซด ซี ครับผมอืมแล้วก็ตามด้วย F เรียบร้อยแตกเลยอะไรกันครับนี่ ไปกันต่อครับผมเอาหรือเปล่าครับผมนะยืนมองหน้านานแล้วนะออกมาเปล่าออกมาเปล่า สวัสดีครับผมเอากีตาร์ฟันไปหนึ่งดอกเฮ้ยสวัสดีครับผมอ่ามาแล้วมาแล้วนี่ไงเอากราฟฟิตี้อ้าวรวบ X ก่อนครับผม Z C แล้วก็ตามด้วย F นะครับผมแล้วก็ตามด้วย C อีกดอกอ้าวแตกเลยอย่างนี้ โอ้โหคอมโบอย่างตึง one shot เอ่ย อะไรกันครับนี้มาดิสวัสดีครับเอาอีกเหรอเอาอีกจัดให้นะผมปาดเอาปาดโดนเฉยนะ รวบ Z ก่อนครับผมตามด้วย C F แล้วก็ C ต่อนะครับผม Z ต่ออุ้ยช้าไปหน่อยป่ะ เฮ้ยจะหนีไปไหนเราฮะเอาเอา warp หนี warp หนีจะหนีไปไหน เรียบร้อยดิเรียบร้อยดีอย่างนี้โอ้โห จะหนีไปไหนแล้วคิดว่าจะรอดเหรอ ไปต่อครับผมอ้าวสวัสดีครับอุ้ยตรงนี้มีสองคนว่ะ Midnight Blade เปิดก่อนตัดเคนนะครับผมจังหวะนี้รวบด้วย Z แล้วก็ตามด้วย C ครับผมจังหวะนี้เอาเขาโซออกว่ะเฮ้ยอันนี้เป็นงานนะนี่นะโซออกได้ด้วยเอาเรื่องจัดโอ้โหโหโหโดนรวบโดนรวบ เอาเอาเอาอะไรอ่ะโอ้โดนลัด no มา มึงทำอะไรเมื่อกี้บลัดใครเฮ้อเฮ้อมันอะไรวะสองตัวนี้มัน มันจะลุมพี่เหรอเนาะอือ Midnight Blade ปาดสองรวบด้วย Z ครับผม เอาเอาเอาโอ้โหแปลงร่างเลยอย่างนี้ฮะจะไปไหนตบบั้งหูนี่อย่างนี้ F มาผมจับ C ต่อนี่ไงแตกครับผม X ปาหน้าเขาให้เป็นไงอืม Z ต่อไหมมาดิฮะแปลงร่างแล้วเก่งไงแปลงร่างแล้วเก่งฮะอะไรอะไรโอ้โหโมจิขายนะมันก็เลยเอาโมจิมาเล่นกันไอ้พวกนี้ตบบั้งหูเป็นไง เอ็ม วัน แล้วก็ตามด้วย C ครับผมจับได้แล้วตาม F ต่ออ้าวเรียบร้อยแตกเลยเฮ้ยยังไม่ทันสุดคอมโบเลยแตกก่อนอีกแล้วมาดิ เอาเปล่าเอาเปล่าเฮ้ยจับไม่โดน เอาชาร์จนี่โอ้โหชนต้นไม้หัวแตกเลยวันนี้ ป่า X ไปครับผมอ้าวโดนโดนตรงนี้ อ้าวรวบ C ได้เอ้ากูก็โดนเหมือนกันอ้าวจับ F ต่อครับผม รวบด้วยอ่าเรียบร้อยเจอหมัดก้อนไปแตกเลย ไปกันต่อเฮ้ยอะไรอ่ะโอ้ปาดมั่วนะปาดมั่วนะอ้าวจับ X ครับผมรวบหมัดก๊อตได้สวย Z เข้ามาจับ F ต่อครับผมอย่างนี้ C ต่ออ่าเรียบร้อยดี ตามด้วย Z ปา Z X ไปโอ้โหไม่โดนว่ะเกือบแตกนะโอ้โห damage หมื่นสี่เอาหนีไปไหนอ่ะเฮ้ยสวัสดีครับผมนี่ไงเรียบร้อยเอาอันนี้มันสามทับสามไปแล้วนี่หว่า ไปต่อเอาคิซึเนะคิซึเนะอยากโดนเหรอนี่ไงปาก่อนเลยครับผมจังหวะนี้รวบได้แล้วตามด้วย F ครับผม F แล้วตามด้วย Z ครับผมจังหวะนี้หมัดก็ตามอุ้ยหมัดก็ไม่ทันอุ้ยมันแปลงร่าง ไหน เดี๋ยวครับผมอ่ะเดี๋ยวครับเอาเหรอคนนี้จะเอาเหรอเฮ้ยเปิดกีตาร์มั่วนะกีตาร์มั่วนะมาเด้มาเด้มาเด้ นี่ไงโซหลอกโซหลอกหลอกตัวเองอู้กีตาร์ยัดหน้าเขาให้นี่ไงตามด้วย X เบสครับผมแล้วก็ Z C แล้วตามด้วย F ตามเฮ้ย Z โอ้โหแตกเลยอย่างนี้โอ้โห จับกีตาร์แล้วก็รวบตึงเรียบร้อยเลย เฮ้ยเฮ้ยสวัสดีครับโอ้โหเปิดเผ่ามาเลยว่ะเซิร์ฟนี้มันเถื่อนจัดเอามาดิเฮ้ยเปิดเผ่าเออขออนุญาตแปลงร่างนะครับเออสวัสดีครับสวัสดีครับนี่จับ C ก่อนเลยเนี่ยแตกดิแปลงร่างเลยคิดว่าจะกลัวเหรอคิดว่าพี่จะเอาเอาเอามาจากไหนเอาไอ้นี่มันเข้าหลังพี่ วัดวัดอุ้ยฟีนิกซ์เหรอ โอ้โหโอ้โหโดนหมัดก๊อตอีกโอ้โห อะไรวะนี่เฮ้ยกูโดนลุมปะนี่ฮะแปลกๆว่ะแปลกๆว่ะ กูว่าใช่แล้ว <laughs> ชัดแล้วจังหวะนี้ชัดแล้วมาดิเกลียดนะเว้ย เกลียดนะเว้ยน้องเกลียดนะเว้ยนี่บังหูบังหูแล้วไงมาดิเฮ้ยมันลุมจริงอะน้องดูดิ ดูดิมันลุมพี่เออ my god นี่ไง เปิดเกตแล้วคิดว่าตึงเหรอหนีก่อนจังหวะนี้ ยังไงครับผมมันมีผลประตูกับผลฟีนิกซ์นะสองคนไอตัวผลฟีนิกซ์จะเปิดเกตอยู่ตอนนี้นี่นี่ไอผลประตูใกล้แตกแล้ว หนีว่ะเฮ้ยมันหนีมันหนีมันหนีไหนว่าหายไปไหนแล้ว นี่ไงบังหูอ้าวตัวนี้ก็ใกล้แตกเหมือนกันอ่าเกตเลยครับผมจังวันนี้เอออย่าหนีแล้วกันขอร้องแล้วครับอืมมาดิครับมาดิครับอืมโดนกีตาร์ไปครับผมตรงนี้ แปลงร่างครับผมอะไรอะไรอุ้ยใกล้แตกกันแล้วใกล้แตกแล้วใกล้แตกแล้วจะไปไหนฮะอุ้ยจับไม่โดนโอ้โหมันหนีแล้วมันหนีแล้วเฮ้ยไอตัวหลังมาเอ้ามันเสกเจ้าทะเลโอ้น้อง โอ้มันเสกเจ้าทะเลเฉย อะไรเนี่ยโอ้โหโอ้โหโดนเจ้าทะเลปล้น มาขึ้นมาสู้กันบนบกดีกว่าอืมบนบกไม่มีเจ้าทะเลครับผมปายัดนาไปเอาหายหายเอานี่ไงผลประตูเอาจับ C ได้ครับผม F ตามจังหวะนี้อ้าวเรียบร้อยดีอย่างนี้ Z บังหูว่าหมื่นห้าอิ่มอิ่มครับผมจังหวะนี้อะไรกันครับเนี่ย ฮะว้าวว้าว W เจ็ด M เฮ้ยมันบอกว่าอะไร ลองไฟเหรอสู้นานเกินเหรอมากูต่อสองเลยจังหวะนี้มา เปิดเปิดเกตแล้วไงเปิดเปิดเกตแล้วคิดจะสู้ได้เหรอนี่อ่ะนี่อ่ะ เอ็ม วัน สแปมยัดหน้าไปเออตามด้วย X จับอูจับไม่โดนป่ะจับไม่โดนไม่เป็นไรครับผมแตกอยู่ดีหมื่นห้าเนาะเนาะ ไปกันต่อครับผมอ้าวอ้าวไอ้นี่แขนไอ้นี่ไปเปลี่ยนเป็นผลมังกร <laughs> มันไปเปลี่ยนเป็นผลมังกรไปฟาร์มเกตมาเออใครจะอยู่ก็อยู่กูไม่อยู่แล้วเว้ยไปแล้วกู อะไรกันครับเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย ผลน้ำแข็งว่ะอะไรน้ำแข็งอะไร นี่ไงรวบ Z เรียบร้อย F ตามครับผม C อีกดอกนึง เอาโดนจับแช่เฉยโอ้อะไรวะ C ไม่โดนได้ไง เรียบร้อยโอ้โหโอ้โหโอ้โหรถเป็นเลือดเลือดรถเป็นน้ำรถเป็นเลือดอะไรอ้าวกูเกลียดแล้วจังหวะนี้เออมาดิกูเกือบแตกเมื่อกี้นี่รวบด้วย X ครับผมเอา Z ไม่โดนอ้าวไม่เป็นไรครับผม C โดนนะ อ่าเรียบร้อยแตกไป สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้เฮ้ยมาสองอีกแล้วว่ะ แปลกนะมาสองนี่แปลกๆนะอ้าวมันไม่ได้คู่กันอ่ะ มันไม่ได้มันไม่ได้พูดเดียวกันนี่ไง X ก่อนครับผม รวบ Z แล้วก็ C จับ F ต่อครับผมแล้วก็ Z เอ้าโดนรวบก่อนโอ้โหหมัดมังกร เฮ้ยอย่าขัดขวางอย่าขัดขวางคอมโบอย่าขัดขวางคอมโบน้อง นี่โอ้ยโดนกีตาร์ บ้าเอ้ยออกมาก่อน ตั้งหลักนี่หมัดมังกรหมัดมังกรแล้วไงเอารวบเอาโดนได้ไงวะ เชี่ยมัน ping ป่ะนี่ โอ้ no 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 มัน ping มัน ping โอ้โหจังหวะนี้หมูสายฟ้าก็มาว่ะเยตีก็มาสายฟ้าก็มาโอ้โหนัวแล้วจังหวะนี้ นัวแน่นอนนะผมเอาเยตีใกล้แตกเยตีใกล้แตกแล้วนี่ไง เกตแล้วมึงจะสู้ได้เหรอ เยตีเป็นคนละเกตกันเว้ยนี่ไงหมื่นหนึ่งอ่อนเนาะเออเข้าไปดิครับไหนตัวไหนอีกตัวนี้เหรอนี่ไงกูปาด X ก่อนเลยครับผมรวบ Z เชี่ยแตกเลยสอง skill What the hell อะไรสวัสดีสวัสดีครับผมนี่เอามัดก๊อตไปก่อนหนึ่งดอกอิ่มอิ่ม เดี๋ยวเฮ้ยกีตาร์หลอกหลอกตัวเองเปล่าเฮ้ยสวัสดีเออ ยังไงครับผมยังอุ้ยเชิงหนาว่ะ ปาดเลยเอาปาดไม่โดนวัดอ้าวแต่ Z โดนนะ Z โดนแล้ว Z X C จับ F นะครับผมจังวันนี้ตามด้วย skill C เอาไม่โดนอ๋อ C ไม่โดนได้ไงวะ ตาจะบอดกีตาร์ดักไว้ก่อนวันนี้ยังไงหนีไปไหนกล้าหนีไปไหนแล้วคิดว่าจะรอดเหรอเอาไม่โดนเฉย เออนี่ไงโอ้โห ทำไมวืดจังวะอ้าว F โดนนะ F โดน โอ้โห C ไม่โดนนะมันชนกำแพงก่อนนี่ไงเจอ Z ไปครับผมปา X ไปต่อครับผม แล้วก็ตามด้วย อ้าว X หมัดดาแตกแล้วเอาหมื่นแปดว่ะยี่สิบโอ้โหยี่สิบเก้า M ไปต่อนี่สวัสดีครับ อะไรอะไรไก่แตกเฮ้ยขอดิเฮ้ยเอ้ยไม่โดนได้ไง วัด วัด เอ้าอ่าโดนโดนอยู่ดีอะไรวะไอโมจิฮะโมจิยุ่งจังเลยยุ่งจังเลยจับ C ครับผมตามด้วย F อ้าว F ได้อะ F อย่างนี้ก็ Z God ครับผม C X ห้าเรียบร้อยแตกเลยเฮ้ยอะไรจะง่ายขนาดนี้ครับเนี่ยเอาเปล่าเอาอีกไหม โอ้ไม่ใจเลยว่ะไม่มีใครใจเลยโอ้อะไรกันครับเนี่ยก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยนะผมสำหรับคอมโบ Midnight Blade กับผลเยตินั่นเองนะถ้าใครชอบคอมโบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ไลด้วยเจอกันใหม่ อี พี นะลองไปเล่นกันดูนะผมเพราะว่าคอมโบนี้ก็ตึงอยู่เหมือนกันนะเล่นกับผลเยตินะผมช่วงนี้ก็ยังไม่โดน nerf นะเอาไปเล่นกันได้นั่นเองครับผมไปละ